พระสัญญาประจำวันสำหรับวันนี้คือ พระเยซูทรงประทานความสุขความยินดีอย่างล้นเหลือ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 16 ข้อ 11 กล่าวว่า พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ ความสุขมากล้นนั้นเกิดขึ้นอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า และชีวิตที่อยู่ในการทรงสถิต คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความปิติยินดี ความสุขและสันติสุข ยิ่งคุณอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความยินดีมากขึ้นเท่านั้น ความยินดีนั้นควรเป็นการแสดงออกตามธรรมชาติของวิถีชีวิตของเรา ไม่ว่าสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ ที่เราไม่อาจควบคุมได้ แต่เรายังคงมีความสุขและสันติสุข เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงสถิตอยู่ในเรา พระเยซูทรงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี หากวันนี้คุณไม่รู้สึกมีความยินดี บางทีชีวิตคุณอาจหลุดลอยไปจากที่ประทับของพระเจ้า อาจถึงเวลาที่จะต้องนำตัวเองเข้ามาใกล้ชิดกับพระองค์ และสัมผัสความยินดีการสถิตอยู่ของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอความรักของพระเจ้าอบอุ่น ให้เราผ่านความทุกข์ยากลำบากความเจ็บปวด เข้าสู่ความสุข ความชื่นชมยินดีและสันติสุข ในพระธรรมสดุดีบทที่ 5 ข้อ 11 กล่าวว่า แต่ให้คนทั้งปวงที่วางใจในพระองค์นั้นเปรมปรีให้เขาโห่ร้องด้วยความชื่นบานอยู่เสมอ เพราะพระองค์ทรงป้องกันเขาไว้ ให้คนที่รักพระนามของพระองค์ปรีดาปราโมทย์อยู่ในพระองค์ นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ปรารถนาให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยความยินดี ขอพระเจ้าอวยพรครับ